ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ วันนี้เรามาเจอกันอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนครับ ลำลูกกาคลองห้านะครับ เสียงดังหน่อยนะครับวันนี้ วันนี้เรามา ส่งรถแมคโครกันนะครับวันนี้อยู่กันที่หน้าบ้านคุณลูกค้าแล้วนะครับ เรานัด เจอกันหกโมงโอ้เทเลอร์มาแล้ว เทเลอร์ นะครับผมก็มาถึงแต่เช้าครับ ขณะนี้เวลา จะ ตีห้าครึ่งครับ ผมว่าน่าจะสิบล้อผมนะนะ นะครับ ใช่แล้ว สิบล้อ นะครับก็เดี๋ยว นะครับโทร บอกพี่ คนดูแลเปิดประตูบริษัทก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกที นะครับสิบล้อมาแล้ว ครับก็ถอยเข้ามา อยู่ด้านในแล้วนะครับ โอ้มีรถแต่งด้วย นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณลูกค้าจะเข้ามาแปดโมงนะครับเดี๋ยวเราก็จะ นี่เป็นระบบตัวคีบนะครับก็นี่คุณลูกค้าก็จะมาย่อยแบบนี้ครับ ย่อยพวกถังแยกฟองน้ำอะไรออกนะครับนี่ จะมาช่วย คันเล็กครับนี่ คันเล็กก็ทำหน้าที่แยกอยู่แล้วครับ แต่วันนี้คุณลูกค้า นะครับก็จัด คันใหญ่นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับคุณลูกค้าที่ไว้ใจกับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ ได้ดูแลรถคันใหม่ของท่าน นะครับเป็นรถมือสองนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของงานบริการตรวจเช็คสภาพให้ท่านใหม่หมดเหมือนของใหม่แกะกล่องกันเลยทีเดียวเชียว นะครับสินค้าของเรานะครับรับประกันสินค้าหนึ่งเดือนเต็มนี่โอ้โหไฟส่องสว่าง แบบจ้าบ ปรับแสงมันเข้ากัน พื้นที่ก็จะออก แคบหน่อยนะเพราะว่า <coughs> นี่ครับรถคุณลูกค้านะครับ ยังไม่ได้ออกไปที่หน้างานนะ ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ลำลูกกาคลองห้านะครับถนนเลียบทางด่วนครับ นะครับ คลองห้าก่อนที่จะถึงคลองหก มันก็ใช่ทีเนาะคลองห้าก็ต้องก่อนจะถึงคลองหกนะครับรอเลยคลองสี่มาหน่อยโอ้ ตายแล้ว นะครับก็ ถึงเวลานะครับเอารถลงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องตีรถ อ่าน้าจะต้องตีรถเปล่านะครับกลับไปที่อ่า บริษัทนะครับเพื่อจะไปรับ เอส เค หนึ่งสามห้า วาย ศูนย์เจ็ด อีกหนึ่งคันนะเพื่อจะเดินทางไปยัง จังหวัด นครสวรรค์นะครับต้องขอขอบพระคุณเฮียกับซอมากๆนะครับที่ไว้ใจกับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ ในการ ได้นะครับบริการรถขุดมือสองนะครับจากญี่ปุ่น นะครับ ไว้ ไปบริใช้งานนะครับในระบบแทนปูนนะครับ ก็ที่นครสวรรค์ใช้ในระบบแทนปูนครับที่คลองห้าใช้เป็นระบบตัวคีบใช้ในงานรีไซเคิลนะครับ อีกหน่อยอีกหน่อยเยอะเลยเยอะเลย สามแผ่น อีกอีกอีก อ๋อ อ๋อเมื่อกี้โอ้ใช่เมื่อกี้คีบมาได้เลยนี่นา ก็เดี๋ยวเราจะคีบบุ้งกี นะครับ โอ้นี่ฟ้าสว่างเริ่มสว่างแล้วครับ วันนี้ถือว่า บรรยากาศดีนะ
คีบได้ไหมนะ
ได้ได้ได้ คีบเลย อ่ะลากมาลากมา ดึงมาเลยดึงมาเลย นี่ เดินมาก่อนเดินมาก่อน แหมแบบเท่ ก็ <coughs> จะมีพวกกีนะครับคืนคุณลูกค้าไปนะเพราะว่าคุณลูกค้าซื้อตัวคีบ ตัวนี้นะครับแยกแล้วก็ให้ทาง ทีมช่างของเรานะครับ <coughs> ประกอบใส่นะครับแล้วก็ชุดบุ้งกีก็เราก็ต้องคืนนะครับโอ้ บรรยากาศดีครับ ดูความแข็งแรงของ ตัวคีบครับดีนิ่มนิ่มนิ่งนิ่งนะครับนี่ก็เก่าญี่ปุ่นใช้ดีนะครับแข็งแข็ง นะครับ นะครับก็ ถึงนะครับเป็นที่เรียบร้อยโอ้ บรรยากาศแต่ขากลับน่าจะรถติดหน่อยนะครับ ผมก็น่าจะต้องรอคุณลูกค้าแปดโมงนะครับ ลงไปที่เรียบร้อยครับกับ เอส เค หนึ่งสามห้า วาย วาย ศูนย์ เจ็ด นะครับผานดันระบบตัวคีบครับ รู้สึกว่าผมจะได้เพื่อนมา เพิ่มอีกสองตัว นี่หลังอานต้องหลังอานหนึ่งตัว กระดิกหางแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ นี่นะครับก็ ถึงเป็นที่เรียบร้อย อ่านะครับเดี๋ยวก็จะให้พี่เทเลอร์นะครับ เดินทางกลับไปเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะรอคุณลูกค้าอยู่ที่บริษัทนะครับเพราะว่านัดคุณลูกค้า ไว้แปดโมงนะครับเดี๋ยวเราพบกันครับคลิป ต่อจากนี้ครับ นี่ครับที่เรามาเมื่อเช้านี้รถจอดเต็มครับ นี่ก็ไปหน้างานหมดแล้วนะครับวันนี้เฮียกับซอก็ มาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะให้เฮียลองระบบ สักแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากที่เราอธิบายให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับว่าต้องทำอะไรอะไรประมาณนี้ นะครับก็ ขั้นตอนต่อไปครับลองระบบ ตัวนี้มีระบบก้อนยางนะครับก้อนยางก็คือโดนในปูนแบบนี้ นี่เฮียลองเองครับ เนี่ยก็จะมาคีบระบบ นี่ครับ เนี่ยครับ โอ้แดด ลองเสร็จแล้ว แค่นี้ เฮียลองเสร็จแล้ว แค่นี้ นะครับก็ ได้ว่ามาส่งถึง หน้างานคุณมาถึงโรงงานเนาะนะครับโรงงานของเฮียเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่คลองห้าครับ อันนี้เราอยู่ตรงข้ามกันกับ ด่านเก็บเงิน อี สิบ ไอ เอ็ม โฟร์ นะครับ ก็ พร้อมส่งเสร็จสับเรียบร้อยนะครับก็เฮียรองระบบเสร็จสับนะครับก็ผมหมาโจ้ก็ต้องขอตัวนะครับกลับบ้านลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ